คลิปวิดีโอนี้ดูเพื่อเป็นแนวทางตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากชื่นชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ และขอบพระคุณแนวทางตัวเลขดีๆ จากท่านอาจารย์ทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สมาชิกที่อยู่ในช่องปภาวินสองเจ็ดสามหนึ่งพารวยนะครับ ก็ผมก็ได้ เอาลงให้แล้วนะครับ อาจารย์เต๋านะครับงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมหกหกนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าผมจะเอาอาจารย์เต๋านะครับ ลงให้สมาชิกนะครับ หรือว่า คนที่ติดตามนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องปภาวินนะครับสองเจ็ดสามหนึ่งพารวยนะครับ วันนี้ผมเอาลงให้แล้วนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้โทรหาท่านอาจารย์นะครับท่านอาจารย์ก็ย้ำ นะครับ ว่างวดนี้นะครับ เด่นบนล่างนะครับเจ็ดกับแปดนะครับ เจ็ดกับแปด นะครับ อาจารย์ท่านบอกว่าปีนึงเนี่ยนะครับ จะผิดอยู่สองงวดเท่านั้นนะครับ จากสถิติที่ผมได้ติดตามอาจารย์มาประมาณปีหนึ่งนะครับ ตอนที่ผมยังไม่ได้ทำช่อง YouTube นะครับ ผมก็ติดตามท่านมาตลอดนะครับ ก็ตามที่ท่านพูดนะครับหนึ่งปีแก จะผิดอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสองงวดนะครับ ที่ก็แกคำนวณมือมานะครับ ตั้งแต่รู้จักอาจารย์มาก็ประมาณ สองสาม ปีแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เคยคุยกันเรื่อง หวยทำมือสักทีนะครับ ทีนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับ เอา คลิปลงให้นะครับ ก็คืออาจารย์เต๋านะครับงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมหกหกนะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมเอาลงช่องของผมนะครับ ท่านอาจารย์นะครับ ให้เด่นนะครับ บนล่างนี่เจ็ดกับแปดนะครับงวดที่แล้วเนี่ย ท่านให้หนึ่งกับสองก็เข้าตัวหนึ่งนะครับ พอดีคุยกับอาจารย์ อาจารย์บอกว่าอาจารย์ให้ เลข ตัวจับคู่มาด้วยนะครับงวดนี้แกบอกว่าลองดูนะครับ แกให้หนึ่ง แล้วก็ศูนย์กับเก้านะครับ มีอยู่สามตัวนะครับ ก็จับใส่นะครับ ก็จับใส่เช่นนะครับ ก็คือหนึ่งเจ็ดอย่างเงี้ยนะครับ หนึ่งแปดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดอย่างเงี้ยนะครับเก้าเจ็ด นะครับ หรือเก้าแปดอย่างนี้นะครับงวดนี้นะครับ ท่านบอกไว้อย่างนี้นะครับ สถิติของอาจารย์ก็เดินดีนะครับ ก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามช่องปภาวินแสนปภาวินสองเจ็ดสามหนึ่งพารวยอยู่นะครับ ก็ขอให้ ได้จับคู่แล้วก็ชอบชื่นชอบเลขตัวไหนนะครับ ก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็นำไปซื้อ ลอตเตอรี่นะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวอย่างนี้นะครับ ขอขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับ ช่องปภาวินสองเจ็ดสามหนึ่งพารวยเนี่ยนะครับ ก็ขอให้โดนๆนะครับ ปังๆนะครับงวดนี้นะครับ แต่ถ้าจะเอาเลข เด่นของอาจารย์นะครับ ไปจับคู่นอกเหนือจาก เลขหนึ่งเลขศูนย์เลขเก้าของ เอฟ ซี ทุกท่านที่ที่ชื่นชอบนะครับ ก็ไปจับได้นะครับ นะครับ ก็ขอให้ จับแม่นๆนะครับโดนๆนะครับ ถ้ายังไงนะครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนี้เข้านะครับ งวดหน้านะครับ ผมก็จะ โทรไปหาท่านอาจารย์อีกนะครับ ก็จะเอาลงให้ เอฟ ซี นะครับ หรือว่าสมาชิกใน ช่องปภาวินนะครับสองเจ็ดสามหนึ่งพารวยนี้นะครับ ลงให้ตลอดเลยนะครับ ก็ไม่เคยลงที่ไหนนะครับ ก็ครั้งแรกนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คอยติดตามนะครับ ฝากกด ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมถ้าเลขเข้าก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ช่องของผมทำ หวยทำมือนะครับ เลขของอาจารย์เต๋าก็จะลงให้เรื่อยๆนะครับ ส่วนคลิปต่อไปเราก็จะหาเลขอาจารย์ที่ ที่เข้านะครับ ลง นะครับ ช่องให้สมาชิกทุกท่านนะครับ หรือว่า คนที่ติดตามนะครับ ก็ฝากกด ติดตามช่องปภาวินสองเจ็ดสามหนึ่งด้วยนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ปังๆรวยๆนะครับ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ตามที่ใจปรารถนาครับผม